ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อ flexor digitorum profundus กล้ามเนื้อนี้มีจุดเกาะต้น อยู่ที่ด้านหน้าของกระดูกอัลนา กล้ามเนื้อนี้ และกล้ามเนื้อ flexor digitorum superficialis มีเอ็นกล้ามเนื้อยาว ที่วิ่งลงมาตลอดปลายแขน ผ่าน carpal tunnel และยึดเกาะกับด้านฝ่ามือ ของกระดูกนิ้วมือ กล้ามเนื้อ flexor digitorum profundus ทอดตัวอยู่ใต้กล้ามเนื้อ flexor digitorum superficialis แต่ว่าจะมีจุดเกาะปลายที่อยู่ด้านปลายมากกว่า โดยเอ็นของกล้ามเนื้อ flexor digitorum profundus จะวิ่งผ่านช่องของเอ็นกล้ามเนื้อ flexor digitorum superficialis เข้าไปเกาะกับกระดูกนิ้วมือท่อนปลาย มีหน้าที่ในการงอนิ้วมือ ทั้งสี่นิ้ว รวมทั้งช่วยงอข้อมือด้วย ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อ flexor pollicis longus กล้ามเนื้อนี้ วางตัวอยู่ในระนาบเดียวกัน กับกล้ามเนื้อ flexor digitorum profundus กล้ามเนื้อนี้มีจุดเกาะเริ่มมาจากร่องพื้นผิวด้านหน้าของกระดูกเรเดียส โดยจุดเกาะต้นจะเริ่มจากบริเวณใต้ปุ่มนูนเรเดียส หรือเรียกว่า radial tuberosity และแนวเฉียงของกระดูกเรเดียส ไปจนจรด กล้ามเนื้อ pronator quadratus นอกจากนี้ จุดเกาะต้นยังออกมาจากบริเวณที่ติดกับเอ็นเยื่อ ระหว่างกระดูกของปลายแขน โดยเป็นแผ่นเอ็นเกาะจากขอบด้านกลางๆของ coronoid process ของกระดูก ulna หรือจากปุ่ม medial epicondyle ของกระดูกต้นแขน ใยกล้ามเนื้อนี้จะกลายเป็นเอ็นแบนๆ ผ่านใต้ flexor retinaculum ของมือ ผ่าน carpal tunnel แล้วลอดเข้าไประหว่าง ปลายจุดเกาะด้านข้าง ของกล้ามเนื้อ flexor pollicis brevis แล้วจึงไปเกาะกับฐานของกระดูกนิ้วมือท่อนปลาย ของนิ้วหัวแม่มือ กล้ามเนื้อ flexor pollicis longus เป็นกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการงอกระดูกนิ้วหัวแม่มือ และช่วยงอข้อมือด้วย